ต้นคูณเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สามารถเติบโตได้ดีในสภาพอากาศร้อนและแห้งแล้ง ต้นคูณไม่เพียงแต่ช่วยปรับปรุงคุณภาพดิน แต่ยังให้ประโยชน์ในหลาย ๆ ด้าน เช่น เมล็ดคูณสามารถนำไปทำขนมหรือของว่างได้ ไม้คูณแข็งแรง ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์หรือวัสดุก่อสร้าง รากและใบของต้นคูณยังใช้เป็นยารักษาโรคบางชนิด การปลูกต้นคูณง่ายมาก เพียงแค่เลือกพื้นที่ที่มีแดดจัด และดินระบายน้ำดี รดน้ำตามปกติ และตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ต้นเจริญเติบโตได้ดี การปลูกต้นคูณช่วยเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่การเกษตร และยังช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ ช่วยลดภาวะโลกร้อน ต้นคูณจะเริ่มออกดอกในช่วงฤดูร้อน ด้วยดอกสีเหลืองสดใส และหลังจากนั้นจะออกผลในช่วงปลายปี หรือฤดูหนาว เมล็ดคูณจะสุกและพร้อมเก็บเกี่ยว เพราะต้นคูณมีประโยชน์มากมาย ทั้งในด้านเกษตรกรรมและสิ่งแวดล้อม มาร่วมปลูกต้นคูณกันเถอะ เพื่ออนาคตยั่งยืนและโลกที่ดีกว่า ติดตามเราเพื่อข้อมูลดีๆ และการปลูกต้นคูณ ปลูกคูณเพื่อโลก